ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สร้างรายได้หลักแสนหลักล้าน ค่าเรียน 90 บาท 100 บาท 109 บาทเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไง นะครับ มันจะเป็นไปได้ไง เฮ้ย มีรายได้หลักแสนหลักล้าน แต่เข้าไปเรียนแค่นี้ อันนี้คือการเขาเรียกว่าให้เข้าไปเรียนถูกหรือเข้าไปเรียนฟรีสอนออนไลน์ฟรี จุดประสงค์คือเขาต้องการที่จะเข้าไปให้เราอยู่ในบรรยากาศ เพื่อจะเป็นการเกลี้ยกล่อม ให้เราซื้อสินค้าจากเขาอะไรจากเขา อันเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายกลายพันธุ์นะครับ เป็นเครือข่ายกลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้อง เข้าใจว่ามันมีธุรกิจ ที่ดี กับธุรกิจที่ไม่ดี แต่เราต้องแยกออก แต่อันดับแรกเลย ถ้ามีใครมาชวนเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย ให้เรานึกเอาไว้ก่อนว่า เขามาชวนเราทำไม เขามาชวนเราทำไม เขามีประโยชน์อะไรจากการชวนเรา ให้ตั้งคำถามตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งเนี่ยคือเขามาชวนเราทำไมสองการที่เขามาชวนเราเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากการชวนเรา เพราะถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์จากการชวนเรา เขาจะมาชวนเราทำไม เอายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างกับตัวเราทำธุรกิจอะไรอยู่ แล้วเราก็สร้างรายได้ของเรา เราก็มีรายได้ของเราทุกอย่างเรานะครับ เราจำเป็นจะต้องไปชวนใครไหมให้มาทำธุรกิจเดียวกับเรา ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์ แน่นอนครับเราก็ไม่ชวน เพราะฉะนั้นการที่เขามาชวนเราทำธุรกิจอะไร อันเนี้ยให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่า เขาต้องมีผลประโยชน์อะไรจากการชวนเรา นะครับ จากการชวนเราแต่ผลประโยชน์นั้นเป็นผลประโยชน์ที่ดี แอบแฝงหรืออะไร อันนี้ก็ต้องโอ้โหต้องแยกกันอีกต้องแยกกันอีกเยอะ แต่บอกได้เลยครับว่า ธุรกิจทุกอย่างถ้าเกิดแค่เอาเงินมาลงเถอะเฉยๆมาลงทุนเฉยๆแล้วมีรายได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ และผมบอกเลยครับว่าบริษัทไหนนะครับที่บอกว่า มีระบบให้ทุกอย่างสินค้าขายตัวเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลย บริษัทรองรับทุกอย่าง มีระบบอะไรทุกอย่างมีสินค้าขายตัวมันเอง มีระบบรองรับจัดส่งสินค้าให้อะไรให้เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่เอาเงินผมบอกเลย อันนี้หลอกแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะถ้าสินค้าขายตัวมันเอง เขามีระบบจัดการอะไรทุกอย่างจำเป็นจะต้องเอาเรา ไปเป็นลูกทีมไหม จำเป็นต้องเอาเราเข้าไปสู่บริษัทเขาไหม ก็ไม่จำเป็นถูกต้องไหมเพราะอะไรครับ สินค้าเขาขายเองได้ไง ขายเองได้ ระบบหลังบ้านเขาก็ทำให้หมดทุกอย่างอะไร เราไม่ต้องทำอะไร แสดงว่าเราคือส่วนเกินเลยถูกต้องไหมแต่จู่ๆอยากให้เราเข้าไปส่วนร่วม แต่เราต้องลงทุนเท่านั้น ต้องลงทุนเท่านี้ เราต้องซื้อเงินเท่านั้น อันนี้ผมถือว่าหลอก 100% เลย บริษัทไหนที่เป็นแบบนี้ นะครับเพราะอะไรครับ เพราะถ้าสินค้ามันขายตัวมันเอง เจ้าของบริษัท ก็ขายเองสิครับ ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยครับ แล้วบริษัทก็จัดส่งสินค้าให้อีก มีหลังบ้านให้เสร็จ มีระบบอบรมให้เสร็จทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็อบรมพนักงานตัวเองดิครับ ระบบหลังบ้านก็มีอยู่แล้วครับทำไมจะต้องมีพวกเราในเมื่อมันขายเองได้อยู่แล้ว จริงหรือเปล่า มันเป็นการชักชวนเหมือนกับว่าเราไม่ต้องทำอะไรหรือเปล่ามันเป็นการหลอกล่อให้เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็รวยลงไปลงเงินเดี๋ยวก็รวยอันนี้คือตกหลุมพราง อย่างใหญ่เลยครับคนไทยบอกเลยดีจริงไม่บอกใครหลอกส่วนใหญ่ลูกโซ่ทั้งนั้นเสนอผลประโยชน์เกินจริงครับถูกต้องครับ นะครับไม่มีใครเขาบอกหรอกครับอย่างกับผมเองอะถามว่าวันนี้ ผมว่าหลายๆคนก็สงสัย หลายๆคนก็สงสัย ถึงเวลาผมก็มาไลฟ์สด ถึงเวลาผมก็ตั้งทำคลิปอยู่ ผมไม่ได้ไปทำงานอะไรที่ไหน เอ๊ะ ผมมีรายได้จากออนไลน์หรือเปล่า หลายๆคนคงสงสัยแบบนี้แต่บางคนก็ไม่ได้กล้าถามถูกต้องไหมแต่ถามคำถามคือผมต้องไปบอกกับใครไหม ว่าผมทำอะไร ผมมีรายได้เท่าไหร่แล้วผมจำเป็นจะต้องไปชวนทุกคนมาทำอย่างผมไหม ไม่จำเป็น จริงหรือเปล่าครับ จริงหรือเปล่าครับเอาหลักง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เขามาชวนเราให้ทำอะไรสักอย่างแล้วบอกว่าจะมีรายได้มหาศาล นะครับโอ้ยอยู่อย่างสุขสบายนะครับ passive income หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับไอ้คำพวกนี้คือคำโกหกหลอกลวงทั้งนั้นอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ อันนี้ก็เอามาฝากเอามาเตือนกันนะครับเอามาพูดกันเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับอันดับแรกเลยฝ่าจะเกิดขึ้นฝ่ายหน่วยงานรัฐจะเข้ามาจัดการเราก็สูญเสียไปแล้ววันนี้เราต้องป้องกันตัวเราเองก่อนเราต้องรู้เท่าทันก่อนและป้องกันตัวเราเองเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เงินที่ออกจากเราไปแล้วโอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยยาก ยากเพราะเงินมันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เหมือนกับอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ยส่วนใหญ่บริษัทจะมียอดเท่านั้นเท่านี้แต่อย่าลืมนะครับการที่บริษัทมียอดขายบริษัทก็ต้องจ่ายตามแผนการตลาดเมื่อจ่ายตามแผนการตลาดแล้วเงินเนี้ยมันจะไปตกอยู่กับลูกทีม ไปตกอยู่กับแม่ทีม สมมตินะครับรับมา100ล้านบาทบริษัทอาจจะได้อยู่30บาทอีก70บาทจะไปตกอยู่กับลูกทีมทั้งหมด ตกอยู่กับสินค้าตกกับลูกทีมเพราะฉะนั้นเงินจะอยู่ที่บริษัทเท่าไหร่ จำนวนน้อยแล้ว แต่มันอยู่กับเราแม่ทีมเหล่านี้ แล้วที่ผ่านมาส่วนใหญ่นะครับบริษัทโดนปิดบริษัทโดนจับเจ้าของบริษัทโดนจับผู้บริหารโดนจับแต่แม่ทีมเหล่านี้ส่วนใหญ่จะรอด แล้วแม่ทีมเหล่านี้ก็จะเกาะกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ไปหาบริษัทใหม่ ไปสร้างกระแสใหม่อะไรใหม่ นะครับเพื่อให้บริษัทนั้นขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์แล้วก็ไป ดึงคนนั้นคนนี้เข้ามาเอ้ยอันนี้ชัวร์แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนอันนี้ไอ้นี่ลงแน่นอนนะครับซื้อของกันมาผมบอกเลยครับว่าอันเนี้ย ถ้าจะให้ดีๆก็คือต้อง เอาแม่ทีมทั้งหมด ด้วย เพราะไอ้ตัวแม่ทีมเนี่ยแหละครับคือตัวอันตราย นะครับ บริษัทเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เห็นป่ะฮะบริษัทที่เกิดขึ้นแบบนี้จู่ๆก็มีขึ้นและสักพักหนึ่งก็จะมี นะครับแต่ไปดูดิครับลองไปดูดิครับว่าคนเหล่านี้จะรู้บทจากบริษัทที่โดน บริษัทที่แบบนี้หมด และส่วนใหญ่จะเข้าไปอยู่หมด จะเข้าไปเป็นแม่ทีมหมด จะเข้าไปทำหมด จริงไหมฮะ คำถามคือเป็นเราเนี่ยสมมตินะครับเป็นเราเนี่ยเราโดน เราเข็ด ฝันเราจะทำบริษัทไหนได้อีกเนี่ยนะโอ้โหหัวดีตีนขาดกูไม่เอาใครมาชวนกูกูก็ไม่เอาแต่สังเกตไหมว่าไอ้พวกแม่ทีมเหล่านี้ บริษัทไหนที่เกิดปัญหาไอ้แม่ทีมเหล่านี้จะไปฉันเสียหายฉันโดนไอ้นี่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับฉันเสียหายพาลูกทีมไปพาอะไรไปว่าฉันเสียหายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่พอคดีบริษัทนี้จบไปแล้วบริษัทนี้โดนไปแล้วอะไรไปแล้วไอ้แม่ทีมเหล่านี้ก็จะไปอยู่บริษัทใหม่พอเกิดปัญหาปุ๊บไอ้แม่ทีมเหล่านี้ก็ออกไปเงี้ยโอ้ยฉันเสียหายลูกทีมฉันเสียหายเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องพาลูกทีมมาบริษัทเป็นคนทำอย่างงู้นอย่างนี้ สังเกตไหม ลองไปสังเกตครับแล้วลองไปดูเลยครับว่าใช่อย่างที่ผมพูดไหม ใช่อย่างที่ผมพูดไหมส่วนใหญ่จะเป็นงั้นถามว่าวันนี้คนที่โดนแล้วเนี่ยแน่นอนครับจะไปบริษัทใหม่อะไรใหม่เพื่ออะไรครับไปทำแบบเดิมๆรูปแบบเดิมๆสุดท้ายก็โดนดำเนินคดีแบบเดิมๆแต่เพราะว่าเขาไม่ได้โดนดำเนินคดีไง พวกแม่ทีมเหล่านี้ไม่ได้โดนดำเนินคดีไงแต่เป็นบริษัทโดนแล้วส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้คืนเหตุผลเพราะเงินที่บริษัทมันไม่ได้มี เอาดาราเข้าคุกบ้างครับ นะครับส่วนดาราเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าดาราเนี่ยเราต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับ ผมไม่เข้าข้างใครนะครับต้องบอกก่อนผมจะชี้ให้เห็นจริงๆเลยนะครับว่าดาราต้องแยกเป็น2ส่วนคนที่เขารับเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียว คำว่าพรีเซนเตอร์อย่างเดียวอันนี้เขาไม่มีความผิดเช่นเขารับเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์นั้นแล้วเวลาเขาขึ้นเวทีเขาก็พูดถึงผลิตภัณฑ์นั้นโชว์ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์นั้นหรือเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์นั้นอันนี้เขาไม่มีความผิดแต่ถ้าขึ้นไปพูดในการเชิญชวนให้มาทำธุรกิจบริษัทนี้ว่าธุรกิจบริษัทนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ธุรกิจบริษัทนั้นดีอย่างนี้อย่างเงี้ยสุดยอดอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมถึงไม่มาทำกันอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์ อันเนี้ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะครับ คนที่เป็นดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับเขาจะไม่ยุ่งกับการขายเขาจะไม่ยุ่งกับการชวนคนเลยเขาจะไม่พูดถึงการชวนคนเลยเขาจะพูดถึงแต่ผลิตภัณฑ์ นะครับเช่นวันนี้นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับชายี่ห้อนี้ผมก็จะพูดถึงจะชายี่ห้อนี้ว่าเฮ้ยชายี่ห้อนี้ผมกินเข้าไปแล้วชุ่มคอนะยาชายี่ห้อนี้ผมกินเข้าไปแล้วโอ้ยสดชื่นนะชายี่ห้อนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เวลาผมตื่นขึ้นมา อากาศตอนเช้าๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นไอ้นี่ผมจะเป็นไซนัสเป็นหวัดนะครับคัดจมูกอะไรเงี้ยแต่ผมกินชาไปนี้โอ้เดือนนึงนะโอ้โหรู้สึกดีเลยครับตื่นขึ้นมาไม่มีแล้วอาการนี้นะเมื่อก่อนนี้ผมเป็นเสลดเต็มคอเลยแต่กินชานี้ทำให้เสลดผมหายไปอ่ะก็นี้ก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แต่ส่วนเรื่องของแผนการตลาดหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเขาจะไม่พูดไม่อะไรเลยไม่มีการเชิญชวนให้มาทำธุรกิจให้มาทำไอ้นี่ให้มาเฮ้ยทำแล้วร่ำรวยอันนี้ไม่มี มีแบบถูกกฎหมายไหมคะเครือข่ายออนไลน์มีครับ มีครับ นะครับต้องบอกว่ามีครับไม่ใช่ว่าไม่มีมีครับธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ที่ถูกกฎหมายก็มี แต่อย่างที่ผมบอกว่าธุรกิจออนไลน์ถ้าเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายก็คือ1เขาจะบอกเราตรงๆเลยว่าเฮ้ยวันนี้ คุณซื้อสินค้าอันนี้มาแล้วคุณต้องเอาสินค้าไปขายคุณได้จากกำไรจากการขายสินค้า นะครับอันเนี้ย ใช่ อันนี้คือธุรกิจออนไลน์แต่ถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเขาก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณอันนี้แต่ธุรกิจนะครับออนไลน์หรือว่าธุรกิจเครือข่ายที่มันดีเนี่ยอันดับแรกเลย เขาจะไม่ให้เราซื้อของจำนวนเยอะๆจำนวนมากๆ แต่เขาจะให้เราซื้อของสมมุติว่าถ้าเรายังไม่ได้ทำธุรกิจเราไม่เข้าใจธุรกิจส่วนใหญ่เขาจะให้ซื้อไปกินไปใช้คืออยากจะซื้ออะไรอยากจะได้อะไรเขาจะไม่มีบังคับเขาจะให้ซื้อ อันเนี้ยนะครับแต่ส่วนเรื่องของธุรกิจออนไลน์ที่มันเป็นการขายแล้วได้กำไรจากการขายเนี่ย นะครับเขาก็จะบอกเลยว่าโอเคนะครับถ้าคุณสต็อกของ10,000สมมุตินะครับสต็อกของ10,000คุณจะได้ในราคานะครับจ่ายแค่ 7,000 บาทแต่คุณจะได้สินค้า 10,000 บาทนะ คุณก็ไปกินผลต่าง 3,000 บาทนั้นคุณไปขายแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสินค้า 30,000 บาทนะ คุณก็จะได้ลดเท่าไหร่จาก 30% ก็กลายเป็น 35% ถ้าคุณซื้อ 50,000 บาทคุณก็อาจจะได้ลด 50% อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเขาจะพูดชัดเจนมันก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณจะขายได้ไหม สมมุติว่าเฮ้ยคุณบอกเฮ้ยคุณขายได้แน่ นะครับ คุณขายได้แน่ แน่นอนถือว่าคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถเอาสินค้าผลิตภัณฑ์นี้ไปขายได้ ถ้าคุณ10,000คุณก็จะได้กำไร 3,000 แต่ถ้าคุณลงทุน 5,000 คุณจะได้ 50% 25,000 อันนี้คุณตัดสินใจได้อย่างชัดเจนเขาจะบอกคุณอย่างชัดเจน แต่เขาจะไม่มาบอกกับคุณว่า เขาจะไม่บอกคุณว่าเฮ้ยวันนี้เฮ้ยลงทุนเท่านี้เท่านี้เลยเดี๋ยวจะมีรายได้เท่านี้เดี๋ยวจะกำไรเท่านี้เดี๋ยวจะไอ้นี่เท่านี้อะไรเท่านี้อันนี้ผมบอกเลยครับหลอกลวงครับเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะถ้าเป็นธุรกิจเครือข่าย รายได้มันจะมาจาก2ส่วน1คือการสร้างเครือข่ายของตัวเองให้คนในเครือข่ายบริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่อง อันที่2ก็คือกำไรจากการขาย กำไรจากการขาย นะครับ อันเนี้ยคือธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องและเขาจะบอกหมด และการเข้าไปเรียนรู้ของธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจการขายที่มันถูกต้องเนี่ย ส่วนใหญ่การรู้ระดับต้นๆเนี่ยนะครับ การรู้ระดับต้นๆเนี่ยจะไม่เสียเงินสักบาท ไม่เสียอะไรเลย ได้กินกาแฟฟรีนะครับ เขาเรียกเบรกอะตามเนี่ยไปเรียนรู้เนี่ยฟรีทั้งหมด นอกจากว่าเฮ้ยเขาจะมีคอร์สเขาเรียกว่าเป็นคอร์สที่ว่าเฮ้ยคุณต้องการพัฒนาตัวเอง คอร์สนั้นคอร์สนี้อันเนี้ยมันก็จะต้องเสียค่าคอร์สค่าอบรม ค่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าคอร์สนี้เท่าไหร่คอร์สนี้เท่าไหร่คอร์สนี้เท่าไหร่คอร์สนี้คุณจะได้อะไรเป็นประโยชน์อะไร อันเนี้ย